อ่าวันนี้ เราจะมาเล่นเกม หนีออกจาก
ตัวอะไรอะ
ตัวตลกเด็ก นี่เป็นบ้านของตัวตลกเด็ก
<laughs> อันนี้เขาบอกว่าให้หยิบไม้
มันเป็นมันเป็นแบบตัวตลกแต่ว่ามันตัวเล็ก
แต่
อยู่
โนโนดูหยิบไม้ไปแล้ว
ใช่ต้องเอาไม้มาวางเนี่ยแล้วเราก็เดินข้าม
เอาแล้วไปยังไงอะ
เอาก็ไปหยิบมาอีกดิมันยังไม่พอ
<laughs> ไปฟังลืมเลย หยิบได้แหละ เอาไปไหนเนี่ย ไปฝั่งไหนไปฟังไม่รู้อะ อือจึง
ไปหยิบมาอีก
แฝดไปฟังนั่นน่ะเนี่ยแฝดไปฟังใส่เสื้อไม่เหมือนกันเลยผมก็ยังเหมือนกัน
เป็นแฝดไปฟางเหรอ
ใช่มันแฝดไปฟังแต่เขาไม่รอเราไงเขาเขาไปเขาไม่พูดอะไรเขาจะเก่งไง
อืม
เขาเขาอยากเขาอยากเก่งเหมือนไปฟังไงก็เลยฝึก
เฮ้ยเก็บเหรียญก่อน
แฝด แฝดไปฟังเขา
นี่ไงเปิดประตู
เขามัดผมไปฟังด้วยแต่เขาแต่เขาทำหน้าไม่เหมือนไง
เข้าไปในอุโมงค์ก่อนใช่ไหมเข้ามาดู
เขา
อุ้ย
อู้มีพัดลมพัดลม
พัดลม อุ้ยพัดลมเป่าเราตัวปลิวเลยอ่ะดูดิ ปลิวเลยดูโอ้โห โอ้กระโดดข้ามเลเซอร์นะระวังโอ้โหโอ้โห เปิดประตูค่ะเปิดประตู เข้าไปแล้ว ว้าย
ว้ายตก
ตก
ทำไงที่ตกอ่ะ
อุ้ยนี่ไงบ้านของตัวตลก
อุ้ยเป็นของเล่น
ตัวตลกเด็ก ตัวตลกเด็กมีของเล่นเยอะเลย แต่เราอ่ะต้องหนีออกไปเพราะว่า
เขา
ตัวตลกเด็กอ่ะมันดุร้าย
ดุร้ายทำไมอ่ะ
มันจะ ทำร้ายเรา มันเป็นลูกตัวตลกโจ๊กเกอร์ใหญ่อ่ะ
อุ้ยนี่รูปภาพไปฟังนี่หว่า
เหรอ
ใช่ทำไมเขียนทำไมตัวตลกเขียนเขียนเขียนตลกจัง
อืมเปิดประตูหน่อยไปแล้ว
เข้าไปเร็วอันนี้เราเข้ามาช่องแอร์ใช่ไหม
เปิดเปิดเปิด
เราเข้ามาในห้องช่องแอร์ใช่ไหม
ใช่กดปุ่มก่อน
ต้องกดปุ่มยังไง
กดปุ่มให้เขาเปิดประตูให้เราไง
เปิดยังไงวะเนี่ย
นี่ไงเปิดแล้วยัง
เอา ประตูอยู่ไหนวะ ประตู
เนี่ยประตูข้างหลังนี่ไง
ไหนอะไม่เห็นเลย
นี่ไงเปิด
โอเคเห็นแล้ว ว้าย
เก็บเหรียญนี่
กว่าจะจอดกว่าจะระดือ
ปีนขึ้นไปเลยปีนขึ้นไป
กว่าจะแลกว่าจะลืออีกกี่ ผ่านได้อะ
ปีนขึ้นไปแล้วปีนขึ้นไปแล้ว
ต้องกระโดดตรงนั้น
อุ้ย ต้องไปหากดกดปุ่มก่อนไม่งั้นเราจะไปไม่ได้
ใช
ต้องกดให้ครบสามปุ่ม
่
ใช่ไหม
ใช
อ่านี้อันที่สองอยู่แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ
่ ไอ้ พ่อ
อุ้ย
พ่อหนูตก พ่อไหนบอก ไหนบอกว่าขึ้นข้างบนได้ไง
นี่ไงเราก็ต้องขึ้นไปนี่ไงแต่เราต้องหาปุ่มอีกปุ่มหนึ่งก่อนมันยังไม่ครบนู่นไงเจอแล้วข้างหลังนู่นน่ะ
อันนี้ ไหน
อยู่ข้างหลัง
ไหน นี่
นู่นไงโดดข้ามเลเซอร์ไปดิ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้ามไปข้ามไป
ยา
กดปุ่มแล้วเย้ครบแล้วเปิดประตู
ไอ้ เปิดประตูยังไงอ่ะ
ประตูทะลุมิติ
นี่ประตูพีดีไหมนะ
ประตูอยู่ด้านหลังอุ้ยระวังเลเซอร์ด้วยค่ะ
ติดิ
โดดเลยเย่เปิดประตูเดี๋ยวนี้
เปิดซะโอเค
อุ้ยระวังโดนตกลงไปใส่น้ำยาสีเขียวนี่นะเราจะตุยนะ
อ๋อมันเป็นสารพิษใช่ไหม
ใช่
อุ้ย
โดดเลยกระโดด
นี่ กระโดดกระโดด
ข้ามไปเลยกดปุ่มแอด
กระโดด แอ น
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออ
อุ้ยเลเซอร์เยอะเลย
เมื่อกี้ใบฟังตกใจคิดว่าตัวตลกจะมาแล้ว
เหรอ
ใช่
กดปุ่มก่อนค่ะ
สรุปอะไรอ่ะ
แอด อุ้ยตกใจหมดเลย
มันมา
ตุยเลยอ่ะ
ฟังตกใจหมด
อืมตกใจหมดเลยมันจะมาอีกไหมเนี่ย
ไม่มาอีกหรือมั้ง
โอ้ยกระโดดข้ามเลเซอร์ไปก่อน
เปิดเปิด
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังหรือเปล่าแวบๆเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เข้าแล้วถ้าเรากดปุ่มมันก็มันก็จะตามมาไง
เหรอ
ใช่
ไปแล
ถ้า ถ้าเรากดแล้วเราตุยอีก
้ว
แล้วก็จะก็ก็จะเล่นยากไง
เล่นยากเลยใช่ไหม่
ใช เพื่อน
อุ้ยกระโดดลงมาตรงนี้ดีกว่ามั้ง
ขนาดเพื่อน ขนาดแฟดไฟฟ้ายังกลัวเลย
เหรอ เปิดประตูก๊อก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 
เฮ้ยตัว
เฮ้ย
ตัวตลกเล็ก
เราต้องยิงมัน
ต้องยิงยิงยิง
ยิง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 
ยิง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 
ยิงจนกว่ามันจะตุย
ยิงยิงไม่ตุยอ่ะ
นี่ไงตุยแล้วเย
ตุยแล้วเหรอทำไมทำไมยิงยากจังเลย
้
ทำไมยิงง่ายจังเลย
ไปเลยข้ามเลเซอร์ก่อนนะห้ามโดนเลเซอร์สีแดงไม่งั้นจะตุยกดปุ่ม แอดเปิดประตูเดี๋ยวนี้
ใช่ เย้จะตุยแล้วว่ะ
เก็บเหรียญก่อนนะ
เก็บเตียงแล้ว
อุ้ยไปทางไหนต่อเนี่ยหาทางไป
อุ้ย สูงมากเลยว่ะ
ไม่ใช่ทางนี้แน่ๆเลยไปโดดขึ้นทางไหนดีอะ
อืม
เอ๊ทางไหนอะทางไหนอะโอ
เอ้ะ
ยทางนี้ขึ้นไม่ได้อะโอ้ยนู่นไงเขาขึ้นทางโน้นกันปะโถ
อะ คุยฟังไม่รู้เรื่องเอ้าแฟดแฟดเพื่อน
เออ กระโดด
แฟดเพื่อนเพื่อนตก
อุ้ยต้องอุ้ยเดินบนเสามันจะตกลงไปไม่ได้เลยนะเนี่ย
ตกถ้าตกไปตรงไปในน้ำนี่จมบุกบุกเลย่
อืมใช
ตรงบุกจมบุกบุกเลยใช่ไหม
อุ้ยลมมันแรงมากเลยตรงเนี้ยอุ้ยลมพัดเราปลิวเลยอะ
แสงสว่าง
แต่แล้วอุ้ยอุ้ยลมอีกแล้วอู้ลมพัดเรา อุ้ยระวังโดนเลเซอร์นะเลเซอร์มันจะแอดแอดเลยนะปั่นเราตุยเลยนะ
ปัดเราตุยเลย
ใช่เราต้องระวัง
ปัดให้เราปัดให้เราเป็นน้ำแข็งเลยใช่ไหม
นี่ โอ้โหพิ้วมากเห็นไหมไม่โดนเลยอะ
เออใช่ใช่
พิ้วมากนี่เป็นไงล่ะลอดอุโมงค์อะ
ลอดอุโมงค์มาแล้วเหรอ
อุโมงค์เลเซอร์
โอ้
ไม่โดนสักอันเลยเป็นไงพิ้วพิ้วโอ้โห
โอ้ยได้ฟังเหนื่อย
ก๊อกก๊อกก๊อกไปแล้ว
พ่อ
อุ้ยพัดลมพัดลม อุ้ยพัดลมพัดเราอะ
พอนี่ไม่ฟังเลย
มันนี่เร็วมันนี่เร็ว
พ่อหนูหนูหนูเหนื่อย
โอ้โห โอ้พัดลมพัดแล้วพัดลมพัดโอ้โหพัดลมพัดเรา นี่ไงนี่ เรามาถึงตรงนี้แล้วนะเนี่ย อะไรอ่ะมันคืออะไรเขียวๆเนี่ย
ไม่ดูอ่ะ
แล้วมันจะ
ตดตดเหรอ
ถ้าเราโดนแล้วเราจะตุยไหมมันเป็นตดเหรอ
มันเป็นตดมั้งตดคนอื่นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ยเลเซอร์อีกแล้วเนี่ย
เออใช่เลเซอร์
อื
เลเซอร์
ม
ด่านอะไรขนาดนี้ยากขนาดนี้
เลเซอร์เยอะมากเลยด่านเนี้ย
ใช่ ด่าน
กระโดดกระโด
ด่านนี้ไม่แค่แค่
ด ก๊อกก๊อกก๊อก ไปแล้วมุดอุโมงค์ไปก่อนนะ นี่เรามุดอุโมงค์ไปเพื่อเราจะหาทางออก
ใช่หาทางออก
หาทางออกไม่เจอสักทีเลยอ่ะออกไปจากบ้านไปจากบ้านของ เด็กคนเนี้ย
เด็กอะไร
เด็กตัวตลก
เด็กตัวตลก
อุ้ยตกลงมาในท่ออีกแล้ว
ดูโจ๊กเกอร์วะเนี่ย
ใช่ อุ้ยตกลงมาอีกแล้วเก็บเหรียญก่อนนะ
เออได้
อู้พัดลมพัดเราขึ้นไปแล้วโอ้โหลอดอุโมงค์เลเซอร์อีกแล้ว
อืม้
โอ ยอุ้ยพัดลมแรงมากเลยเป่าลอยๆเลย นี่ตกลงไปอีกแล้วโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
เลเซอร์อะไรทำยากขนาดเนี้ย
กระโดดข้ามกระโดดข้ามก่อนนะ
ใช่
ระวัง เนี่ยออกมาตรงนี้อีกแล้วว่า
ใช
ของเล่นเย่อะจริงๆเลยเด็กคนเนี้ย
ใช่อุ้ยไปกินน้ำก่อน
โอ้
หื
กินน้ำอันนี้แล้วมันจะทำให้เราวิ่งไว
ม หืมหมาเล่มโบ
ไปเลยอุ้ยตุยเลย
ตัวเองอ่ะ
เออต้องกินน้ำใหม่กินน้ำใหม่จะได้วิ่งเร็ว
ใช่
กินน้ำกินน้ำหาน้ำกินหน่อยกดปุ่มมาเร็ว
พ่อ
กินน้ำก่อนนะ
พ่อค่ะ
อุ้ยตุยอีกแล้ว
พ่อ
กินน้ำใหม่ กระโดดนี่เป็นไงนี
น่ี่
นี
นี่่
โอ้วิ่งเร็วมากนี่กระโดดเร็วด้วยเป็นไงโอ้โห กระโดดโอ้โหกระโดดได้ไกลนะเนี่ย
กระโดดได้ไกลมากเลย
อุ้ย ตุยอีกแล้วอะ
เออใช่ ได้ตัวอยู่ก่อนเลยไม่ได้เล่นเกม
กระโดดโอ้
วันนี้
ยกระโดด โดดโอ้โหกระโดดโอ้ยเกือบไม่รอดโอ้โห มันไกลมากเลยอะกระโดดอะ เนี่ยมันห่างมากเลยโอ้โห ดีนะที่เรากินน้ำอันนั้นมาเราวิ่งไวแล้วเราก็กระโดดไวด้วย โดด โอ้โห โอ้โห ไปแล้วนะ กดปุ่มก่อนกดปุ่มก่อนเลยแล้ว ย้อนกลับมา กดปุ่ม นี่ไงกดปุ่มแล้ว เปิดประตูสิคะ ตรงไหนอะเปิดประตู ต้องกดปุ่มก่อน ไหนประตูอะนี่ไงเปิด
ใช่
เฮ้ยมาแล้ว ยิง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  สู้กับมันเร็ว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 ยิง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 อุ้ยมาแล้วมาใกล้แล้ววิ่ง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 โอ้ยยิงยิงนี่ยิงกลับหลังด้วยเป็นไง <laughs> โบยิงกลับหลังอ่ะ อุ้ยเร็ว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 ยิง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 
วิดีนะยังไม่ตุยใช่ไหม
ใช่ใช่โอ้โหโอ้โห วิ่งไล่เราหน้าดูเลยอ่ะยิงนี่นี่นี่ยิงข้างหลังไม่พอใจหันหน้าไปยิงด้วยเป็นไงล่ะ
โลเล่โลเล่โลเล่
ยิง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 
โลเล่โลเล่โลเล่
แน่จริงก็ตามมาเลยยิงยิงนี่ตุยแล้วเป็นไง
สมน้ำหน้า
ไปทางไหนต่ออุ้ยมีรถบัสมารอรับขึ้นรถบัสดีกว่า ไปแล้วนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เจ้าตัวตลกเด็กเข้าไปแล้วนะ
เออ
อุ้ย เย้เราหนีออกมาจากบ้านของตัวตลกเด็กได้แล้วนี่ไง
ขอขึ้นชิงช้าหน่อยนะ
จะขึ้นชิงช้าเหรอขึ้นไปเลย
เอาขึ้นสีเหลืองดีกว่า
เหรอ
นั่งดีกว่า
โอเคงั้นไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบา
อัปเดต
ย